สวัสดีครับ ก็มาต่อกันนะครับในการทดลองย่อยที่สามนะครับ ซึ่งจะเป็นในลักษณะของการจ่ายสัญญาณพัลส์ที่มีคาบเวลาสั้นนะครับ กว่าการ ชาร์จและคายประจุของวงจร R C นะครับ ซึ่ง ในสองวงจรที่แล้วนะครับใบงานที่หนึ่งนะครับจะเป็นพอดีกับ เวลาในการชาร์จและ discharge นะครับ ส่วนใบงานที่สองใบงานย่อยที่สองก็เป็นช่วงเวลาการ จ่ายสัญญาณพัลส์ที่ยาวนานกว่านะครับ ทีนี้ใบนี้ใบงานนี้นะใบงานย่อยเนี่ย เราก็จะมาดูเรื่องของ การจ่ายสัญญาณที่มีคาบเวลาสั้นกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคำนวณ คาบเวลาแล้วก็ความถี่ที่จะป้อนให้กับวงจรเหมือนกันนะครับ ทีนี้ในใบงานมันมีที่ผิดอยู่นิดนึงนะครับ ตัวเลขตัวนี้เป็นเลข ที่เราต้องป้อนก็คือสองคูณสี่นะครับ เท่าของ time constant เนี่ยก็ต้องเป็นแปดนะครับ ในใบงานนี่ มีที่ผิดนะครับ ก็ตรงนี้ก็ต้องป้อนเป็นเลขอะไรครับ ต้องเป็น แปดนะครับ เป็นแปด R C นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เป็นแปด R C นะครับแปด time constant นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าแปด time constant จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ในโดเมนของความถี่ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องทำก็คืออะไรครับ ความถี่ที่เราต้องป้อนใช่ไหมความถี่ที่ต้องป้อนนะครับ F นะครับ ของฟังก์ชัน gen ก็คือ ต้องหาตัวนี้นะครับ แต่ก่อนจะหาได้เนี่ยต้องหาเวลาก่อนใช่ไหม ค่าเวลานะครับก็คือเท่ากับ สี่ R C นะครับไอในช่วง on แล้วก็ สี่ อ่าไม่ใช่ช่วงอ่าช่วง on นะครับ สี่ R C ช่วง off ของพันนะครับ เพื่อตรงนี้ นำไปสู่การชาร์จ ตรงนี้นำไปสู่การ discharge งั้นบวกกันก็ได้เป็นอะไรครับ แปด R C งั้น R เท่ากับ หนึ่ง K โอห์มนะครับค่าเดิม C เท่ากับหนึ่ง อ่า หนึ่ง ไมโคร ฟาราดนะครับเพราะฉะนั้นนำไปสู่ R C เท่ากับหนึ่ง millisec นะครับ อันนี้ของเดิมนะ ของเดิม เราไม่มีการเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้น แปด R C เท่ากับแปดคูณหนึ่ง millisec ก็คือแปด millisec แปด millisec เราไม่สามารถป้อนลงไปในฟังก์ชัน gen ได้นะครับ เราต้องป้อนเป็นค่าความถี่ เพราะฉะนั้น f เท่ากับหนึ่งส่วน pt นะครับ pt คือตัวนี้ หนึ่งส่วน pt เท่ากับหนึ่งส่วนแปด millisec นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ หนึ่งส่วนแปดคูณสิบกำลังลบสาม sec นะครับ นั้นเท่ากับหนึ่งส่วนแปดคูณสิบกำลังลบสามคูณกับหนึ่งส่วน sec นะครับหนึ่งส่วน sec ก็คือเฮิร์ตนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับหลายคนก็คิดออกแล้วนะครับ ก็คือเราเห็นสิบกำลังสามอยู่ข้างล่างใช่ไหมติดลบเนี่ยก็ย้ายเป็นข้างบนใช่ไหมครับ ก็เป็นสิบกำลังสามหารแปดเฮิร์ตซ์เท่ากับ หนึ่งพัน หารด้วยแปดเฮิร์ตซ์เท่ากับเท่าไหร่ครับ confirm นะเอาเครื่องคิดเลขมาครับเครื่องคิดเลขมาก็ หนึ่งพัน หารแปดเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเฮิร์ตซ์นะครับ เพราะฉะนั้น F ที่เราต้องป้อนจากฟังก์ชัน gen ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเฮิร์ตซ์ก็รู้แล้วปฏิบัตินะครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ไม่รู้นะ ตรงนี้กลายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเฮิร์ตซ์นะครับทีนี้ก็ต้องไปตั้งที่ไหนครับ ไปตั้งที่ฟังก์ชัน generator ของเรานะครับ ตอนนี้จากใบงานที่แล้วนะครับ เราตั้งอยู่ที่ประมาณ หกสิบสองจุดห้า เฮิร์ตซ์ใช่ไหม อันนี้ก็ต้องตั้งใหม่นะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์ไปคีย์ตัวเลขลงไปในหน้าจอของฟังก์ชัน gen นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์ทีนี้ฟังก์ชัน gen เขาสร้างมาประมาณนี้ แต่เราก็ยังไม่เชื่อโดยสนิทใจใช่ไหมครับ <coughs> เราก็จะต้อง confirm ด้วยออสซิโลสโคปทีนี้มันค่าเวลามันมี on สี่ off สี่ ก็เป็น แปด millisec เราก็ต้องตั้ง time diff ให้ได้ช่องละ หนึ่ง millisec นะครับหนึ่ง millisec แล้วก็เลื่อนนะครับ กดเลื่อน trigger นะครับ ให้ on สี่ on สี่ ก็จะมีอยู่ซ้ายถัดมาจากศูนย์กลางนี่ สี่ ช่องใช่ไหม on สี่ นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีค่าเวลาที่ไม่ตรงเท่าไหร่นักนะครับ ก็คือตรงนี้แล้วก็ไปชดเชยที่ฟังก์ชัน gen นะครับ ปรับความถี่สูงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ให้มันพอดี ต้องไปดูฝั่งนู้นด้วยนะ ฝั่ง off บางที duty มันไม่ได้แรง duty ไม่ได้ ห้าสิบ แล้วนะครับ ฟังก์ชัน gen ตัวนี้ อาจจะชดเชยนะครับ ปรับ duty ชดเชยนิดนึงการทดลองที่แล้วเราก็ลืมเช็ค duty ไปเลยนะครับ ไม่เป็นไร เอาเวลาให้มันได้ก่อน ตอนนี้ duty ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป๊ะแล้วนะครับ แต่แรงดันก็เห็นไหมว่ามันยังมีการยกระดับขึ้นไปนะครับ ยกทั้งแท่งเลยนะ คือเส้นเนี้ยห้าโวลต์ เส้นนี้ก็ห้าโวลต์ แต่มันดันยกที่ปลายนะครับ อันนี้เป็นผลสืบเนื่องจาก probe นะครับ มันตอบสนองต่อความถี่สูงหรือต่ำไม่ดีนะครับ อธิบายไปแล้วนะครับ ว่าทำไมมันถึงยกขึ้นแบบนี้ อันนี้พยายามปรับชดเชยแล้วนะครับ มันก็ได้เท่านี้เพราะว่าการปรับมันต้องปรับให้สอดคล้องกับความถี่ที่ใช้ด้วย ทีนี้ความถี่เราใช้ค่อนข้างต่ำนะครับ ผมปรับไม่ค่อยลงในความถี่ค่อนข้างต่ำทีนี้พอได้มันแล้วนะครับ จะทำยังไงต่อ ตั้งความถี่ที่ฟังก์ชัน gen ได้เท่านี้แล้วนะครับ ทีนี้หนึ่งวัด scope อันนี้ปุ๊บอ่าก็คือใบงานนี้นะครับ เราตัวเลขเนี่ย ตัวเลขเราวัดกันมาหมดแล้วใช่ไหม ก็คือที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ time constant เนี่ย เราวัดมาหมดแล้วนะครับ งั้นอาจจะใช้ตัวเลขเดิมก็ได้นะครับในหมายเหตุนะ บันทึกภาพแล้วก็ส่วนตัวเลขนะครับ สามารถใช้ก็ไปดูว่าสองการทดลองก่อนหน้านี้มันตัวเลขมันซ้ำกันไหมนะครับ เดี๋ยวจะลองวัดให้ดูนะครับที่หนึ่ง R C นะครับหนึ่ง R C นะครับ ได้ V เท่ากับเท่ากับเท่าไหร่ครับ ต้องมาตั้งมานั่งดูที่ scope ใช่ไหม ดูที่ scope นะครับ ที่หนึ่ง time constant นะครับเอา cursor สองมานะครับหนึ่ง time constant นะครับได้ สามจุดหนึ่งหก โวลต์นะครับ อาจจะเลขไม่เท่ากันนักก็ใกล้เคียงนะครับ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงที่สอง R C ครับ ที่สอง R C นะครับ เราจะได้ V C เท่ากับเท่าไหร่ ก็ไปปรับดูนะครับฟืบปรับเข้าไปได้ สี่จุดสามสอง โวลต์นะครับต่อไปนะครับที่สาม R C บ้างนะครับ ที่สาม R C บ้าง ที่สาม R C นะครับอ่าเท่ากับ สี่จุดเจ็ดหก โวลต์นะครับ V C สี่จุดเจ็ดหก โวลต์นะครับ สี่จุดเจ็ดหก โวลต์ต่อไป สี่ R C นะครับเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ สี่ R C สี่ R C เท่าไหร่ สี่จุดเก้าหก โวลต์นะครับ นี่คือในช่วงการ ชาร์จนะครับ นะ ช่วงการชาร์จนะครับ ช่วง discharge อ่ะ discharge นะครับ ที่หนึ่ง R C ที่หนึ่ง R C เป็นเท่าไหร่นะครับ เราจะเลื่อน เลื่อน ที่หนึ่ง R C นะครับ ได้ หนึ่งจุดเก้าหก โวลต์นะครับ ที่ หนึ่งจุดเก้าหก โวลต์นะครับ ต่อไปที่สอง R C เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิโวลต์นะครับ ต่อไปที่สาม R C ที่สาม R C แล้วก็ทดลองให้เห็นกันไปเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้อง มโนหรือไม่ต้องแบบมานั่ง ที่ต่างว่าเคยทดลองมาแล้ว เป็นเท่าไหร่นะ เรากลับไปดูตัวเลขก่อน ศูนย์จุด สองแปด นะครับ สองแปด โวลต์ ต่อไปที่ สี่ R C อ่า ศูนย์จุดศูนย์แปด โวลต์นะครับ แปดสิบ มิลลิโวลต์นั่นเอง นี่ก็คือผลการทดลองนะครับของ วงจร ที่มีคาบเวลาของพัลส์เนี่ยสั้นกว่าคาบเวลาในการ ชาร์จและคายประจุนะครับ เห็นว่า มันมีแค่ สี่ R C ซึ่งมันอาจจะไปซ้ำกับ R C ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ของการทดลองก่อนหน้านี้ แต่ว่าอันนี้เป็นการ confirm นะครับว่ามันก็ตรงกัน อันนี้ ใบงานก็จะหมดลงเท่านี้นะครับ นักศึกษาก็ไปอภิปรายแล้วก็สรุปผลการทดลองว่า นักศึกษาได้อะไรบ้างนะครับ จาก การ ศึกษาใบงานนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นการทดลองแบบสาธิตนะครับ ในช่วง Social Distancing ก็คือโควิด สิบเก้า นะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถมาทดลองในห้องแลบได้ กลุ่มอาจารย์ที่สอนก็พยายามที่จะ ทำใบงานนะครับ ให้นักศึกษาได้ดูก็ให้มี บรรยากาศคล้ายๆกับที่นักศึกษาทำด้วยตัวเองจริงๆนะครับ ก็ ถ้านักศึกษาได้ทำเองนะครับ ก็จะได้ปรับ ได้ฝึกใช้งาน ปุ่มปรับ ปรับปุ่มต่างๆของออสซิโลสโคป นะครับ แต่ว่า ในเมื่อไม่ได้ปรับเองนะครับ ก็ดูแล้วก็ที่ต่างนะครับ สมมุติว่าตัวเองได้นั่งนั่งทำถ้านั่งทำตัวเองจะทำได้ยังไง อาจจะทำได้ดีกว่าที่อาจารย์ทำให้ดูก็ได้นะครับ เพราะว่า บางคนอาจจะมีเทคนิคในการดู รุ่นพี่ใช้มือถือนะครับส่องเลยนะครับ มือถือส่องแล้วก็ซูมเข้าไปดูว่าจุดตัด <coughs> มันตัดจริงไหมตรงไหนจริงๆหรือเปล่านะครับอันนั้นก็ เป็นการประณีตนะครับ สวยงาม ผลที่ได้ออกมาก็จะแม่นยำกว่า นะครับ อันนี้ก็ฝากนักศึกษาดูแล้วก็สรุปและอภิปรายผลการทดลองมาด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบ ในเรื่องของใบงานการทดลองไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ